ก็สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ วันนี้กิฟก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นคำพยานชีวิตให้กับพี่น้องทุกๆคน แล้วก็อยากจะหนุนใจพี่น้องผ่านทางคำพยานชีวิตของกิฟนะคะ ก็เชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็อาจจะเคยเจอสถานการณ์แบบเดียวกันกับกิฟหรือว่าบางคนกำลังเจอสถานการณ์แบบเดียวกันกับกิฟนะคะ ก็ช่วงที่ผ่านมาเราทุกคนเองก็เจอกับวิกฤตโควิดใช่ไหมคะ ก็กิฟเป็นคนหนึ่งค่ะที่ได้เจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายๆอย่าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่กิฟคิดอยู่ตลอดเวลาคือกิฟคิดว่าชีวิตของกิฟเนี่ยกำลังก้าวไปข้างหน้าอยู่ แต่ทำไมกิฟรู้สึกว่ากิฟเหมือนย่ำอยู่กับที่ จะเดินมันก็ไม่เดิน จะไปมันก็ไม่ไปเนี่ยค่ะ คือสรุปคือกิฟรู้สึกว่ากิฟเคยชินกับการใช้ชีวิตค่ะ ความเคยชินทำให้กิฟไม่สามารถที่จะรับสิ่งใหม่ๆได้ ความเคยชินทำให้กิฟไม่อยากรับสิ่งใหม่ๆ ก็ ช่วงที่ผ่านมาก็คริสตจักร OSAN นะคะ ก็มีการเปิดเรียน JMA นะคะ ก็ กิฟเองก็ได้ตัดสินใจที่จะเรียน JMA คือพระคำของพระเจ้านะคะ กิฟรู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ ก็ที่กิฟได้ตัดสินใจเรียน JMA ก็ตั้งแต่ที่กิฟเรียน JMA นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าคือเป็นกระจกที่ทำให้เรา สำรวจชีวิตของเราที่ผ่านมากิฟก็ได้มีโอกาสสำรวจชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้กิฟเข้าใจว่ามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ กิฟเองผิดพลาดในการใช้ชีวิต แล้วก็มีหลายอย่างที่ กิฟรู้ว่าไม่ได้เป็นที่พอพระทัยสำหรับพระเจ้าเนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระคำของพระเจ้านะคะทำให้กิฟเข้าใจในการใช้ชีวิต แล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าที่พระคำของพระเจ้าทำให้กิฟรู้ว่าสิ่งไหนที่เราดำเนินชีวิตแล้วผิดหรือว่าสิ่งไหนที่เราต้องควรแก้ไขในชีวิต แล้วก็สิ่งไหนที่เราต้องเรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่พระคำของพระเจ้าสอนเราในการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึก ก็ตั้งแต่ที่กิฟตัดสินใจเรียน JMA กิฟก็มีมุมมองในชีวิตใหม่ๆ แล้วก็ ทำให้กิฟเข้าใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือทำให้กิฟ มี กำลังในการใช้ชีวิตมากขึ้นค่ะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทุกคนนะคะว่าสำหรับพี่น้องที่คนไหนที่รู้สึกว่าอยากจะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่าบางคนอาจจะ เคยชินกับการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยค่ะก็อยากจะหนุนใจว่าให้เรา ศึกษาพระคำของพระเจ้าค่ะ พระคำของพระเจ้าเป็นอะไรที่ทำให้เราเข้าใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น ถ้าเราอยากจะ เข้าใจชีวิตของตัวเองมากขึ้นก็มีสิ่งเดียวที่ทำให้เราเข้าใจได้ก็คือพระคำของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าเป็นกระจกที่จะทำให้เราเข้าใจว่าเราควรใช้ชีวิตหรือว่าเราควรดำเนินชีวิต ไปในทิศทางไหนค่ะ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องของเราทุกคนนะว่าอยากให้เราเรียนศึกษาพระคำของพระเจ้าแล้วก็คริสตจักรOSANเองก็มีการสอนหลักความเชื่อศีลความเชื่อแล้วก็ GMA ใช่ไหมคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องที่กำลังเรียนหลักความเชื่อค่ะถ้าพี่น้องเรียนจบก็อยากจะ หนุนใจให้เรียนศีลาต่อถ้าพี่น้องกำลังเรียนศีลาต่อก็หนุนใจอยากให้เรียน GMA ต่อเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจการใช้ชีวิตมากขึ้น ถ้าเรา รู้การครอบครองของพระเจ้าทำให้เราเข้าใจว่าการใช้ชีวิตในโลกนี้คือมีเสรีภาพในพระเจ้าก็อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้เรามีชีวิตที่ ยิ่งใหญ่ค่ะถ้าเรามีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เราจะเห็นถึง สิ่งใหม่ๆในชีวิตแล้วก็เราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็อยากจะหนุนใจพี่น้องที่จะมีชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนนะคะก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย